โอเคครับทุกคน เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เอา tower ประเภทเรือเนี่ยไปลง Endless นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็จะทำต่อนะฮะ ก็คือถ้าผมเอา tower ประเภท spawner ไปลง Endless เนี่ยมันจะไปได้กี่ wave นะฮะ โอเค มาอย่างแรกเราต้องจัด loadout กันก่อนนะฮะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวผมเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยละ ซึ่งผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะผมว่าประเภท spawner ที่ผมว่าเนี่ยคือทำได้แค่เสกอย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้นะฮะ เช่น Golden Mobster อย่างเงี้ยมันยิงด้วยมันตั้งค่าหัวด้วย แล้วมันก็เสกด้วยนะฮะ ซึ่งเราไม่เอาประเภทนั้นนะฮะ เราจะเอาเป็นแบบเหมือน Armor Factory นะผมที่ทำได้แค่เสกอย่างเดียวนะฮะ โอเค มาเราจัด loadout กันก่อนนะฮะ โอเค ตามนี้เลยที่ผมนึกออกนะฮะ ก็จะมี Armor Factory Barrack Relic แล้วก็เซตนะฮะ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งแบบที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ Colossal Defense นะครับผม ก็เป็น Simple นะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างยึกยือนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ แล้วก็ติ๊ก Endless และ Tower แรกที่ผมจะวางก็คือ Relic นะฮะ ซึ่งผมจะอัพ Relic ให้ถึงธนูก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปวางรถแล้วกัน โอเค แล้วผมจะไม่ลืมนะฮะ Speed Up จัดไปนะครับผม เพื่อความรวดเร็วของเกมนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ธนูแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารอมันออกมานะครับผม ซึ่งที่ผมอยากได้ธนูก่อนเนี่ย เพราะว่าธนูเนี่ยมันมองเห็นล่องหนนะฮะ แล้วมันยิงค่อนข้างแรง ก็เข้าใจก่อนว่า หนึ่งตัว ดี พี เอส ยี่สิบสาม ซึ่งมันค่อนข้างดีกับต้นเกมนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาวางรถกันดีกว่านะครับ ให้มันช่วยๆกันเคลียร์นะฮะ ผมบอกก่อนว่าพอมันเป็น spawner แบบเนี้ย ผมไม่สามารถปรับอะไรมันได้นะฮะ นั่นหมายความว่าผมก็ต้องมาจัดการลูกน้องมันก่อนนะ แล้วมันก็เสกรัวๆเลยนะครับผม ไอตัวเสกนี่นะฮะ จนถึงตอนนี้นะครับผม ไอตัวเสกเนี่ย ผมก็ยังจำชื่อมันไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ผมว่าผมวาง barrack ไว้ตรงนี้สักอันดีกว่านะฮะ ผมว่าสิ่งที่น่ารำคาญตอนนี้ก็อย่างที่ว่านะฮะ ตัวเสกนะผม เพราะมันเสกลูกน้องมาเรื่อยๆ และใช่ มัน no cat นะฮะ เนี่ยผมที่ผมเอา archer มาเนี่ย เพราะว่ามันยืนยิงตรงนี้ได้นะ โอเค รอ archer มาตรงนี้เยอะๆก่อนนะฮะ ถ้าตัวเสกมาตรงนี้ แล้วมันตายตรงนี้ ถือว่าสวยงามครับ โอเค ตอนนี้ตัวเสกโดนยิงนะ ตัวเสกโดนยิง ตายไหมเอ่ย เรียบร้อยนะฮะ โอเค แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะด้านหลังมันมากันสามตัวนะฮะ ตอนนี้ผม barrack ผมก็มี เอ็ม สองศูนย์สอง Trooper แล้วนะฮะ ซึ่ง เอ็ม สองศูนย์สอง Trooper เนี่ยผมมองว่าจำเป็นมากนะในช่วงต้น เพราะว่าดูมันดิ มันกระจุกกันมาขนาดนี้ ก็อย่างน้อยๆให้ระเบิดมันช่วยเคลียร์นะฮะ ต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะเก็บเงินยาวๆเพื่อเอา M Lab เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสามารถอัพ M Lab ได้แล้วนะผม ผมอัพเลยนะฮะ ซึ่งผมจะอัพ M Lab มาเพื่อให้มันมาแทงให้แล้วก็ช่วยเคลียร์พวกนี้นะผม เพราะว่า M Lab เนี่ยมันยิงเป็นระเบิดนะฮะ นี่นะ ตอนนี้ผมก็วางเซตได้แล้วนะผมวางกันเลยนะ แล้วก็อัพไปขั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คงไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะฮะ ก็ต้องจัดการตัวเสกให้ได้แค่นั้นพอนะครับ และใช่ มันมีมาเพิ่มอีกแล้ว ตัวส่วนเก่าๆยังเคลียร์ไม่หมดเลย ตัวใหม่ๆมาอีกแล้วนะฮะ โอ้ ดีงาม นี่นะฮะ M Lab ช่วยแทงให้นะครับผม เนี่ยมันยิง มันมันยิงเป็นกระสุนระเบิดนะฮะ ขั้นต่อไปของเซตเนี่ย คือตัวแบกนะครับผม ไอ้สามหมื่นสี่เนี่ย ไอ้ Super Mecha เนี่ย โอเค เอาเป็น Super Mecha ได้แล้วนะผม คือผมชอบ Super Mecha ตรงที่ว่ามันยิงเป็นเลเซอร์ แล้วมันยิงแรงด้วยนะผม นี่ไงฮะ มันเปิดประเดิมแล้วนะผม นี่นะ แป๊บๆหายแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เพจด็อกเตอร์ก็ได้มาแล้วนะผมก็ wave ยี่สิบห้านะ ซึ่งตอนนี้นะผมเซตทั้ง สาม อันของผมเนี่ยเป็น super mecha แล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมและผมจะอัพอันนี้ให้เป็น Eradication นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ชิวๆกันไปนะ โอเค เซตเลเวลห้าเจอกับบอสแล้วนะผม บูบตายอย่างรวดเร็วนะฮะ อืม ถือว่าผ่านอย่างง่ายดายนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่มาเล่น TDX ที่หลังเนี่ยอาจจะสงสัยว่า relic กับเซตเนี่ยได้มายังไงนะฮะคือมันเป็นตัวอีเวนต์นะครับผม relic เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะผม ส่วนเซตมันจะเป็นอ่า collab กับ Tower Battle นะฮะ ซึ่งจริงๆผมบอกเลยนะว่าผมบ้าคลั่งมากอะตอนอีเวนต์ Tower Battle นะ เพราะว่าผมชอบมากนะ Tower Battle ซึ่งเกม Tower Battle เนี่ยเป็นเกม Tower Defense เกมแรกที่ผมเคยเล่นเลยนะฮะ ซึ่งผมเล่นครั้งแรกนะน่าจะประมาณป ห้า ป หกเนี่ยแหละฮะ ซึ่งณตอนที่ผมอัดให้ทุกคนดูอยู่นะ ตอนนี้คือผมกำลังจะขึ้นปีสองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมเกมในตำนานของผมอีกเกมหนึ่งเลยนะ Tower Battle นะฮะ มาเมื่อแต่พูดไม่ได้อัปเกรดเลย ตอนนี้ Revive Page Doctor ก็ได้มาแล้วนะผม และผมก็คิดว่ามันอยู่ได้ไม่นานนะฮะ ก็น่าจะโดนเซตผมลุมยำก่อนนะครับผม ซึ่งหลักๆตอนนี้ตัวแบกคือเซตนะครับ โอเค มันตายอย่างง่ายดายนะ ตอนนี้ผมก็ได้วางเซตครบแล้วนะผมเนี่ยนะอ่าตันละ ต่อไปผมคิดว่าผมจะเน้นรถถังนะครับ ซึ่ง Armor Factory เนี่ยวางได้แค่หกอันนะครับผม ก็คือผมจะเล่นสายล่างสามตัว สายบนสามตัวนะฮะ โอเค มาอัพกันเลยดีกว่านะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถอัพ อัพให้ตันได้นะตอนนี้เพราะว่าเงินไม่พอนะฮะ โอเค ตอนนี้ Eradicator ก็ได้มาแล้วนะฮะ ก็คิดว่าอยู่ได้ไม่นานนะผมนี่นะ Predator ก็ตายอย่างรวดเร็วนะฮะ เรียบร้อย ตายแล้ว นี่นะฮะ ดูเลือดนะฮะ ดูเลือดนะผม โอ้โห ลดอย่างไวนะฮะ โอเค ตอนนี้เอ่อ Eradicator เกาะแตกแล้วนะครับผม โอเค Eradicator ตายแล้วมันก็ทำการบินหนีไปแล้วนะครับผม มา เรามาอัปเกรดรถถังกันต่อนะฮะ โอเค อัพล่างสามตัวครบแล้ว ต่อไปเล่นอัพบนต่อนะครับผม เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วฮะ ต่อไปเนี่ยผมจะเล่น barrack นะครับผม barrack เนี่ยวางได้แค่เจ็ดอันนะฮะ ผมจะอัพบน ฉะนั้นผมจะอัพบนสี่ อัพล่างสามนะครับ เนี่ยมันวางได้เจ็ดอันนะครับผม โอเค อัพล่างครบสามละ โอเค เงินไม่พอ ตอนนี้ Eradicator Mark ทู ได้มาแล้วนะครับผม พร้อมกับ Eradicator Mark วันนะครับผม แล้วใช่ครับผม มันมีอวตารมานะฮะ แล้วอวตารมันอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็จะตายแล้ว ถือว่ารวดเร็วนะครับผม ตอนนี้ผมมาวาง relic ดีกว่านะ ถ้าจะไม่ผิดคนเดียววางได้สี่อัน ใช่สี่อัน โอเค ตอนนี้มีสี่แสนละ อัพสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะผม นี่นะผมมาแล้วนะฮะ Overseer ของผมนะฮะ เลือดแสนหนึ่ง โอเค ตอนนี้มันได้ทำการยิงฐานของผมแล้วนะฮะ ฐานแบบ เอ้ย จะตายแล้ว อืม เรียบร้อย เรายังต้องสู้มันต่อไป เอ้ย มีอะไรหายไหม มีอะไรพังไหม ไม่มี โอเค สวยงาม ตอนนี้เหลือแค่ Eradicator Mark ทู แล้วนะผม แล้วมันก็น่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะฮะ เฮ้ย มันยิงแล้ว เออ ไปอีกหนึ่ง มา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  วางใหม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไร อ้าว เอาเรียบร้อยนะฮะ Mark ทู เรียบร้อยบึ้มนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ แปดแสนแล้ว เราอัพ Overseer ได้อยู่ สอง ตัวนะฮะ ตอนนี้ผมอัพทุกอย่างตันแล้วนะผม relic ก็ด้วยนะผม เป็น Overseer หมดแล้ว แล้วใช่ผม ตอนนี้ผมวางทุกอย่างตัน อ่ะ เดี๋ยว อ๋อ barrack พังไปหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมก็ได้วางทุกอย่างตันแล้วนะผม ก็ไม่สามารถวางอะไรเพิ่มได้แล้วนะ อย่างที่เห็นแล้วนะผมว่าผมไม่สามารถวางอะไรเพิ่มได้แล้ว ฉะนั้นตอนนี้ผมทำได้แค่นั่งดูนะครับผม ตอนนี้ก็ถึง wave ของ Mark โฟร์ แล้วนะผม ก็ wave ห้าสิบนะฮะ โอเค ตอนนี้มันได้ยิงฐานผมเรียบร้อย แตกไปหนึ่งนะฮะ โอเค วางกันใหม่นะครับ นี่นะเป็นเฟสสอง ซึ่งมันจะวิ่งอย่างนี้เลยนะผม ก็ดูซิจะเจอ Overseer ตัวนี้หรือไม่ ชนเรียบร้อย Overseer ชนตายนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ wave หกสิบ แล้วนะผมก็ Eradicator Mark วัน Combat มาแล้วนะฮะ และใช่ Eradicator Mark วัน Combat มันได้ยิง Armor Factory ผมไป สอง อันนะฮะ ส่วนที่เหลือยังอยู่ครบนะครับโอเค ตอนนี้ยังไม่ยิงลูกไม้ออกมานะ เราก็ดูมันโดนยิงไปก่อนนะตอนนี้ โอเค มันยิงลูกไม้มาแล้วนะฮะ ว้าว หายไปกี่อย่างวะเนี่ย สี่อันเลยเหรอเนี่ย โอเค ตอนนี้มันเข้าเฟสสองแล้วนะฮะ โอเค เราปล่อยมันไปนะครับเรียบร้อยนะฮะ อ๋อ นี่ก็เพิ่งเข้าเฟสสอง ตะกี้ อ๋อ เข้าใจละ ตะกี้ผมดูผิดนะ ตะกี้มันแค่ เอ่อ เพิ่มโล่ ดูเหมือนว่าฐานอย่างอื่นของผมจะยังอยู่ครบนะฮะ โอเค มันไม่ครบละ โอเค เรียบร้อย มันตาย โอ้โห ตายตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เงี้ยวตูมนะฮะ โอเค ต่อไปก็ไปกันต่อ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะถึง wave ของ Apex Predator หรือเปล่านะ โอเค เช็คละ ตอนนี้วางครบแล้วนะครับผม มา ไปกันต่อนะครับโอเค wave หกสิบสอง มันมาโคตรเยอะเลยแล้ว ด้านหลังคือโล่มันยังอยู่นะฮะ ก็มีแนวโน้มที่ผมน่าจะตายที่ wave นี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเราก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะตอนนี้ อาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ เอ้ย โอเค ยังรอดอยู่นะครับ ตอนนี้มี Eradidog วิ่งมาตัวหนึ่งนะผม โอเค Eradicate ออกมาแล้วนะผม มันวิ่งมาตรงนี้แล้วนะฮะ โอ้โห มันมีการแจกของแถมด้วยนะฮะ แล้วโดนแค่ barrack อันนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ wave หกสิบสี่ แล้วนะผม สถานการณ์เกมก็ จะรอดไหมวะเนี่ย โอเค โดยรวมสถานการณ์เกมตอนนี้ผมว่าน่าจะไปได้อยู่นะฮะหรือว่าไม่รอดวะ เพราะดูดิ ไอตัว ไอตัวใหญ่ๆด้านหลังมันยังไอ้นี่อยู่เลยอะชิปแล้วทุกคน ชิปแล้ว ชิปแล้ว โอ้มันวิ่งมานี่แล้ว ตอนนี้นะผม ผมว่าผมน่าจะตายที่ wave นี้นะฮะ เพราะว่ามันเดินมานี่แล้วนะครับผม แล้วตัวหลังๆเนี่ยคือโล่มันยังไม่หายกันเลยนะ แต่คิดว่า เอ้ย ไม่ดิ หรือว่าเราเคลียร์ทันเอ่ย โอ้ เคลียร์ไม่น่าทัน ต่อให้เคลียร์ทัน ไอ้พวกนี้ก็วิ่งมาแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าผมน่าจะตายที่ wave นี้แล้วนะครับผม นี่มา เข้าฐานละ นี่วิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะผม เอาเป็นว่าผมมาได้แค่ wave หกสิบสองนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายฮะ